บ้านเฮาคันได้จังซี่นี่ปู๊คักเลยเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องลาวถ้าไม่เห็นคลิปนี้คอมเมนต์มาดูว่าอยากได้อยู่บ่แบบนี้อยากมีอยู่บ่แบบนี้นี่โอ้พี่น้องเบิ่งพูป๊าตึกสูงเนาะป๊าพี่น้องนะนี่ทุกคนพี่น้องอันนี้เป็นตู้ที่เพิ่นดูแลเรื่องระบบไฟฟ้าเด้พี่น้องเด้เด้เด้คุณมีสวัสดีครับสำบายดีทุกคนทุกท่านครับผมอยู่กับเต้ยพล Channel ครับตอนนี้ผมอยู่ถนนสุขุมวิทนะครับท่านผู้ชมครับมุ่งหน้าไปพร้อมพงษ์นะครับผมมื้อนี้ผมจะให้ทุกคนเบิ่งฟุตบาทนะครับฟุตบาทในเมืองไทยเนาะนะครับผมพี่น้องบ้านเฮามาเบิ่งเด้อพี่น้องลาวทางบ้านเฮามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะฟุตบาทบ้านเพิ่นเด้นี่นี่คือเพิ่นเฮ็ดไว้ให้คนย่างเด้พี่น้องนะครับผมนี่คือเพิ่นเฮ็ดให้คนย่างซื่อๆเด้บ่แม่นเฮ็ดให้รถวิ่งเด้แต่ซ้ำกับถนนใหญ่พุ่นล่ะไปหม่องใดก็สิพ้อเนาะพี่น้องเนาะหัวใจน้ำดับเพลิงนะครับผมหม่องใดก็สิพ้อโลดพี่น้องนะครับอันนี้บ่พี่น้องเพิ่นว่าประเทศพัฒนาอันนี้บ่เพิ่นว่าประเทศเจริญเนาะนะครับเบิ่งพี่น้องเทิงๆก็รถไฟฟ้าพี่น้องโอ้ยอ่อนซ้อนเนาะอ่อนซ้อนเด้เฮิงบ่ได้เด้บ้านข่อยสิมีแบบนี้เนาะอีกจักสิบ ยี่สิบปีก็สิได้อยู่บ่แบบนี้พี่น้องนะครับผมคักอหลีบ้านเพิ่นนี่ตอนนี้เต้ยพลอ่าเดินอยู่เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกานะครับประมาณสิบห้านาทีนะครับผม สามนาฬิกาสิบห้านาทีประมาณนี้แหละครับอู้ต้นไทรย่อยต้นนี้งามขนาดนี่ทุกคนต้นไทรย่อยเพิงบ้านเพิ่นนะนะครับน่ะคือซอยเข้าไปเด้แต่แนมไปแล้วมีแต่ป่ามีแต่ต้นไม้นะโอ้ร่มรื่นนะครับผมนี่ต้นไทรงามๆพี่น้องนะครับทางบ้านปเตพลนี่โอ้ยจูดเผาถ่านแล้วนั่นนี่ปลาเกกาหน้าเฮือนได้จังใดเนาะไปมีต้นไม้หน้าเฮือนจังซี่ก็ว่าเป็นคนบ้านนอกจังซั่นจังซี่แล้วอันทางไทยนี่พัดแห้งมามาปลูกต้นไม้หลายๆไปแห้งมากพี่น้องคนไทยเพิ่นเฮ็ดแต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยคือเฮาสัมผัสด้วยตัวเฮาเองนี่เฮาอยู่ต้นไม้ห่มต้นไม้จังซี่มันสิเย็นเด้ถ้าเป็นอยู่ข้างๆตึกข้างหยังนี่ก็บ่เย็นเด้พี่น้องแต่ว่าอยู่ข้างต้นไม้นี่พัดเย็นก็เป็นสิ่งที่ดีอีกเรื่องหนึ่งนะแต่เพิ่นว่าคักเนาะเพิ่นคิดความคิดเพิ่นคิดคักแล้วเพิ่นก็เฮ็ดออกมาคักนะ นี่ย่างย่างต่อหน้าเต้ยพลนี่เป็นต่างชาติเด้ย่างมาเที่ยวเมืองไทยเนาะรองเท้ากระเป๋าเป้เดินเที่ยวนะครับโอ้จุดนี้เพิ่นเอาสายไฟลงดินเนาะสะอาดหูสะอาดตาคักอีหลีนะพี่น้องลาวบ้านเฮาถ้าเห็นคลิปนี้พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาเด้ออยากได้บ่ไปสิอยากมีบ่แบบนี้นี่นี่นี่ความเจริญแบบนี้อยากมีบ่พี่น้องอืมคักอีหลีบ้านเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะบางคนก็อยากถ่ายคลิปอยากเฮ็ดคลิปอยากให้พี่น้องบ้านเฮาได้เห็นนำอะไรว่าโอ้บ้านเขานี่นะขนาดเสาไฟเพิ่นยังเหลือมามากพี่น้องโอ้ยลูกซื่อก็มีแฮงแล้ววะเบิ่งพี่น้องต่างชาติเขาเจ้ามาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเนาะบ่แม่นอิหยังเด้อพี่น้องนะเงินเคลื่อนที่เด้อนะเงินคนไทยเด้อนะบางคนก็สิงงเงินคนไทยจังได๋บ่วะเงินจังได๋เนาะย่างไปย่างมาน่ะก็ต้องซื้อน้ำซื้อข้าวกินเด้ต้องพักต้องนอนโรงแรมมานอนโรงแรมไทยบ่นอนโรงแรมคนไทยบ่กินข้าวไผบ่กินข้าวคนไทยเข้ามาก็ซื้อกินบัดนี้แม่นบ่พี่น้องโอ้สิ่งที่เรื่องๆนี่พี่น้องไปหม้องใดก็พ้อไปหม้องใดก็มีอีหลีพี่น้องย่างบริเวณในกรุงเทพนี่มีเบิดเส้นอันนี้นะเพิ่นเฮ็ดไว้อันนี้ไผเนาะเป็นคนคิดเนาะคิดได้อีหลีได้เพิ่นก็คิดเก่งแต่ความคิดเพิ่นนี่โอ้สุดยอดอีหลีแต่ว่าคิดใส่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 เขาเรียกหยังคิดเห็นใจผู้อื่นนะพี่น้องนะนี่พี่เจ้าหน้าที่ที่ทำความสะอาดได้พี่นี่ก็เพิ่นสิดูแลกวาดใบไม้ตลอดเห็นบ่พี่น้องประเทศไทยสิมีหน่วยงานจัดการแต่ละหน่วยงานเด้ควบคุมโอ้มาฮอดนี้มีสายไฟแล้วตอนหันยังบ่มีสายไฟมาฮอดนี้ฮะก็มีเบิ่งพี่น้องอันนี้มันเป็นเตยพ่นว่าย่องเอาเด้หน้าคอนโดนี่เอาต้นเปื่อยขาวมาปลูกต้นหยังอะนะฮะพี่น้องหน้าคอนโดหน้าตึกหาต้นไม้มาปลูกเป็นป่าปลูกนะโอ้บ้านเพิ่นนี่ตั้งแนวนั้นอีหลีได้หามาปลูกใส่อันแม่นเว้าพี่น้องนะเบิดเงินซื้อต้นไม้มาปลูกใส่อันหน้าคอนโดนี่ก็เท่าได้แสนแต่เพิ่นว่าเพิ่นเป็นล้านไปจากบ้านเพิ่นเนาะเบิ่งต่อหน้าแต่เพิ่นมีแต่ฝรั่งมังค่าพี่น้องมีแต่ต่างชาติเนาะเป็นประเทศหนึ่งที่แบบเป็นอ่าต่างชาติหมายปองอยากมาเที่ยวเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่จุดหมายปลายทางทั่วโลกอยากมาเด้ว่าจั่งใดเนาะก็เบิ่งในบ้านเขาน่ะพี่น้องความเจริญเนาะความศิวิไลซ์แล้วก็ปลูกต้นไม้ปลูกอิหยังเฮ็ดแบบว่ามันเป็นตาอยู่มันร่มรื่นคักขนาดเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องมีแต่ต่างชาติทั้งนั้นนะครับย่างลุดลุดลุดพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อบ้านเพิ่นเนาะบ่ว่าแต่เพิ่นนะอยากมาข้อยก็ผู้หนึงมีเงินข้อยก็อยากไปเที่ยวคือกันแหละหม้องใดที่สวยงามๆเนาะแม่นบ่พี่น้องเนาะหม้องใดที่มันดีเขาว่ามันดีเขาว่ามันคักเขาว่าไปแล้วมันมีความสุขมันม่วนมีแต่ความเจริญเราก็อยากไปเด้เนาะสมมุติว่านะเนาะสมมุติว่าอ่ะบ่มีทางฟุตบาทสะอาดจังซี่บ่มีถนนดีจังซี่นะเป็นทางดินแดงทางขี้ไงจังซี่นะแล้วให้ต่างชาติไปย่างเตะขี้ฝุ่นจังซี่ไผอยากไปแม่นบ่เขาก็บ่อยากไปคือกันข้อยว่าอีหลีเด้เฮาคิดใส่ตัวเฮาเองนี่นะแบบว่าสมมุติว่าเออให้ไปเที่ยวเสียเงินไปนี่นะเสียเงินไปบักตั้งหลายนี่เฮาก็อยากไปหม้องใดที่มันดีๆหม้องใดที่มันเจริญมันสะดวกสบายว่าพี่น้องเนาะพาเราให้ไปเตะขี้ฝุ่นดินแดงย่างส่งเสื้อซื้อมาใหม่ๆกับสีเปลี่ยนสีเบิดจากสีขาวก็เป็นสีดำจากสีดำก็เป็นสีม่วงจังซี่ไผสิอยากไปเห็นบ่พี่น้องผมผู้หนึงแหละเก็บเงินเก็บคำอยากไปหาความสุขผมไปแบบลำบากซะผมก็บ่ไปถ้าเป็นผมจ้ะเนาะอันนี้สมมุติเด้อพี่น้องสมมุติว่านะแต่ว่าอันนี้ประเทศไทยเพิ่นว่าจัดการระบบสะอาดสะอ้านเนาะครับทางไปทางมาก็สะดวกสบายทางย่างก็หาสิดินเหยียบก็บ่มีจังซี่เนาะมันก็บ่แปลกได้ที่ทั่วโลกเพิ่นอยากมาเที่ยวเนาะมันก็อีหลีเด้ท่านผู้ชมนะเฮาคิดคิดใส่ตัวเฮาเองนี่แหละ <coughs> ขอโทษขออภัยพี่น้องว้าเว้าหลายโพดพี่น้องคอแห้งเบิดนะครับผมรอข้ามไฟแดงมีแต่ต่างชาตินะครับทุกคนพี่น้องพี่น้องบ้านเฮานี่นะมาเบิ่งนี่มีแต่ญี่ปุ่นเกาหลีเด้แบบว่าคนไทยบ่ค่อยเห็นนะ มีแต่ต่างชาติซะเป็นส่วนใหญ่นะที่สัญจรไปมาแถวนี้ย่างไปย่างมาเพราะว่าแถวนี้ก็เป็นจุดจุดเจริญเนาะจุดห้างอีกจุดหนึ่งนะความสะดวกสบายของเพิ่นก็มีรถอ่าสถานีรถ บี ที เอส อยู่จุดนี้ก็มีนะสุขุมวิทยี่สิบสี่เนาะอ่าสุขุมวิทยี่สิบสี่เด้อครับพี่น้องมีแต่ต่างชาติฝรั่งมังค่าเนาะต่างประเทศเพิ่นพากันมาเมืองเที่ยวเมืองไทยก็อย่างแต่พ้นว่าแหละเพราะว่าใครที่บ่อยากไปเที่ยวหม้องใดที่มันดีๆหม้องใดที่มันบ่จะอาจเจริญเนาะทุกคนก็ต้องอยากไปพิสูจน์เนาะอยากไปเห็นแม่นบ่พี่น้องคนเฮานี่แม่นว่าได้แบบว่าอันนี้ความคิดส่วนตัวผมนะถ้ามีเงินแม่นบ่ถ้ารวยถ้ามีเงินจังซี่คนเฮาก็ต้องการหาความสุขใส่ตัวเองแม่นบ่อยากไปเที่ยวหม้องใดที่มันม่วนๆอยากไปเล่นหม้องใดที่มันคักๆอยากไปหาความสุขใส่ตัวเองจังซี่อยากไปเห็นอิหยังสิ่งที่แปลกๆใหม่จังซี่นะมันก็เป็นมนุษย์เฮาเกิดมาแค่แค่ชาติเดียวเนาะทุกคนเนาะเกิดมาชาติเดียวนะครับผมถ้ามีเงินจังซี่ก็ก็อยากไปเล่นไปเที่ยวหม้องใดที่มันสวยๆงามๆเนาะนี่ล่ะพี่น้องนะฝั่งนั้นก็ห้างนะครับ เอ็มโพเทีย เอ็มโพเรียมครับจุดนี้ครับผมห้างดังเลยพี่น้องห้างห้างอ่าสื่อเสียงผู้ใดกังกล่องโลกผู้ใดเบิ่งดิทางเข้าห้างบ้านเพิ่น <laughs> พี่น้องหาอิหยังมาปลูกสิเป็นเครือเป็นจังซั่นเป็นนั่นน่ะงามได้เฮาเบิ่งมานี่เฮามายืนเบิ่งจังซี่นะโดยตาเปล่าบ่มีหยังก็คือว่าคักได้แบบว่าเออมันกลมกลืนกันแบบว่ามาเขาเฮ็ดคักขนาดพี่น้องนะเป็นสิ่งที่แปลกหูแปลกตาเด้เต้ยพลนะสำหรับเต้ยพลนะเป็นสิ่งที่แปลกหูแปลกตาแล้วก็เป็นสิ่งที่บ้านเฮาบ่เห็นจังซี่เนาะเอาง่ายๆซะบ้านเฮาบ่เห็นจังซี่นี่ๆพี่น้องนี่นี่ๆนี่นี่นี่บ้านเฮานี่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 เห็นบ่คนขึ้นแล้วนี่อ่าลิฟต์ลิฟต์แวนหรือว่าลิฟต์กระจกนะพี่น้องนะลิฟต์กระจกลิฟต์แวนพี่น้องนี่บ้านเพิ่นนี่บ่อยากย่างขึ้นก็ได้ก็มาขึ้นลิฟต์อยู่นี่ก็ได้พี่น้องเห็นบ่บ้านเพิ่นอันนี้แหล้วเนาะเขาเอิ้นว่าเจริญเนาะเขาเอิ้นว่าพัฒนาเนาะอันนี้แหล้วเนาะแม่นบ่พี่น้องโอ้แนมไปทางพุ่นฟาดพี่น้องโอ้โหโอ้โหรถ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 ผู้พี่น้องโอ้รถรถไฟฟ้าเนาะ เอาบ้านเพิ่นนี่แต่เพิ่นก็ยังบ่ได้ขี่ทุกสายเด้อรถไฟฟ้าแม่นต้องเว้าได้เพิ่นว่ามีสิบสี่สายสิบห้าสายบ่ได้พี่น้องนะยังบ่รวมรถดีเซลรางได้รถไฟรางบ่รวมอีกได้เพิ่นบอกเต้ยพล ยู เอฟ ซี ก็คอมเมนต์บอกอยู่ว่าอยากให้เต้ยพลไปขี่ไปหยังอยู่แต่เต้ยพลยังบ่มีเวลาเนาะเดี๋ยวโอกาสดีๆก่อนอ่ามีหมู่ไปนำจักผู้หนึ่งเนาะเต้ยพลก็บ่ค่อยบ่ค่อยอ่าไปเป็นบันไดนะพี่น้องครับเบิ่งติเบิ่งตินั่นก็ทางย่างได้พี่น้องนะเขาเอิ้นว่าครัวแล้วเนาะบ้านเฮาก็เอิ้นครัวได้พี่น้องลาวบ้านเฮาเนาะครัวแล้วโหหรือว่าอิหยังคนไทยเพิ่นเอิ้นสกายวอล์กเนาะปลูกต้นมะลิต้นอิหยังใส่ไปแนวนั้นได้เออเบิ่งเพิ่นเฮ็ดนะแต่เพิ่นสิพิสูจน์ความจริงให้เบิ่งนะบ่แม่นบ่แม่นว่าแต่น้ำบ้านหรือว่าน้ำอิหยังต่างๆอันปลูกต้นไม้เนี่ยคนไทยนี่เพิ่นปลูกพี่น้องปลูกเบิดนะโอ้จุดนี้ก็เพิ่นเอาสายไฟลงดินได้พี่น้องเห็นบ่สะอาดเนาะสะอาดโล่งหูโล่งตาดีขนาดงามขนาดใดนี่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 ป้ายป้ายรถเมล์บ้านเพิ่นนี่คักเลยกันแดดกันฝนพี่น้องที่นั่งนะคัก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 บางฝ่ายนี่แห้งคักกว่านี้พี่น้องนะอันนี้ก็สิเป็นสวนสาธารณะบ้านเขาเจ้านี่เห็นบ่พี่น้องสวนสาธารณะบ้านเขาเจ้านะครับคือประเทศไทยน่ะเพิ่นเน้นปลูกป่าแล้วก็เน้นสวนเน้นอ่าให้เป็นหม่องพักผ่อนหย่อนกายเนาะพี่น้องเนาะแต่กัดสวนนี่ก็สะอาดสะอ้านได้เพิ่นบ่ได้ให้กินเหล้ากินเบียร์เด้เพิ่นบ่ได้ให้มั่วสุมกันได้พี่น้องเฮ็ดนั้นน่ะบ่ได้ได้ติดคุกได้บ้านเพิ่นได้โอ้ป๊อดพี่น้องเบิ่งติแนมมาเป็นป่าอยู่มีแต่ต้นไม้เนาะแล้วบัดนี้มีแต่นักท่องเที่ยวได้ย่างไปย่างมาเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็สิคิดจังใดเนาะนักท่องเที่ยวมาเมืองไทยก็สิว่างามบ่หรือจังใดเนาะอ่างามหรือว่าสวยแต่ว่าโอ้บ้านเขาเจ้าคือสิบ่มีจังซี่บ่เนาะนะเด้พี่น้องนี่บ้านเพิ่นป้ายที่เพิ่นบอกกฎจราจรคักได้ชัดเจนได้บ้านเพิ่นได้คักอีหลีเนาะอ๋อนี่ครับ ขึ้นไปเทิงกันเย็นๆเลยพี่น้องนะเพราะมีแต่ต้นไม้เด้เย็นคักนะเย็นคักขนาดเด้เบิ่งฟุตบาทเนาะฟุตบาทบ้านเขานี่กว้างคักอีหลีเด้ซ้ำหมดหนทางได้พี่น้องเลยซ้ำหนทางพู้นอ๋ออ๋อมีแต่ต้นไม้เนาะนี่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 เด้แต่พ่นจะให้เบิ่งเด้อหน้าห้างหน้าห้างเมืองไทยเด้กับหน้าห้างบ้านเฮานี่ต่างกันหลายใดหน้าห้างดังๆนี่อยู่เมืองหลวงของเฮานี่ไปเบิ่งนี่ <laughs> ต้นไม้บ่ได้มีไปสิใดพี่น้องนะ <laughs> อันนี้เตพ่นเว้าแท้เลยเตพ่นเตพ่นไปมาแล้วเนาะ <laughs> บ้านเพิ่นนี่ต้นไม้นี่เป็นห้างแห้งค้นต้นไม้มาปลูกใส่แห้งเฮ็ดให้เป็นป่าเฮ็ดให้เป็นสีเขียวโลดเพิ่นแห้งมักแนวนั้นเด้บ้านเพิ่นน่ะถ้ามีหม้องใดมีดินแบบบ่มีคนกรีดนี่เพิ่นเอาต้นไม้มาปลูกซะแล้วได้เบิ่งติล่ะพี่น้องเบิ่งติว่าแต่เพิ่นเว้าเอาโทรทัศน์ใหญ่ก็มีพุอยู่เทิงพุเบิ่งล่ะพุเบิ่งล่ะที่จริงนี่มันเป็นป่าอะไรอย่างนี้นี่คือความเจริญเด้ทุกคนพี่น้องบ้านเฮาเบิ่งดินี่นี่นะต้นเปื่อยบ้านเฮาเอิ้นแม่นบ่ต้นเปื่อยนี่ต้นจ้านบ่ต้นนี้ยังอันนี้อยู่หน้าข้อยก็มีนะต้นอันนี้นี่ต้นหยังต้นจ้านบ่บ้านเพิ่นข้อยบ่ฮู้ว่าต้นนี้หยังแต่ว่าอยู่ในห้วยในหน้าบ้านข้อยก็มีนี่นี่เบิ่งล่ะพี่น้องฝรั่งเราก็เซลฟี่ฝรั่งนักท่องเที่ยวบ่เห็นเอ้ยเนาะมันซ่อนเด้ความสะอาดพี่น้องเออเบิ่งเบิ่งเบิ่งฟุตบาทบ้านเขาโอ้คักขนาดบ้านเพิ่นคักขนาดต้นอันนี้นี่อยู่บ้านก็มีต้นอันนี้นี่มีนะตรงหน้าเขาก็มีแต่เขาบ่รู้จักชื่อมันเนาะบ้านเขารถเอามาปลูกใส่ตลาดห้างรถงามเป็นตะเบิ่งเนาะห้างนี่มันเป็นห้างน้อยๆเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นสเปียร์พุพุพุพี่น้องเบิ่งติมีแต่ต้นไม้พุมีฮอดต้นปาล์มต้นยังอยู่เทิงพุพุเขาปลูกเลยนะแต่ใจเขาอยากเอาต้นต้นไม้ย่างต้นใหญ่ๆปลูกอยู่เทิงไปจักเนาะ เบิ่งเขาเฮ็ดติคักอีหลีบ้านเขาเออสังเกตเบิ่งก็คักคักเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดคักอีหลีเด้บ้านเพิ่นนี่นี่สิอึดสิอยากอิหยังอยู่บ้านเฮาต้นนั้นนี่สิอึดสิอยากอิหยังนี่บ่ได้อึดเด้สิอึดหยังต้นนั่นแถวบ้านแถวนาแต่ว่าบ่ฮู้ว่าชื่อหยังเท่านั้นแหละเบิ่งมาบ้านเพิ่นแล้วเป็นไม้เพิ่มมูลค่าเป็นไม้ประดอกประดับอิหยังเขาเฮ็ดไปคักอีหลีบ้านเขาโอ้พี่น้องนี่หน้าห้างได้พี่น้องอย่าเข้าใจผิดแต่อย่าเข้าใจว่าป่าได้นี่ห้างบ้านเพิ่นได้ห้างเมืองไทยได้นี่นะอ๋อเด้อนี่บัดห้างบ้านเฮาบัดนี้ห้างบ้านเฮาห้างใหญ่ๆดังๆนะมันบ่ได้มีจังซี่ได้พี่น้องเออมาเห็นอยู่เมืองไทยนี่โอ้จนตื่นพี่น้องเอ้ยจนตื่นโอ้โหฝรั่งเห็นนะฝรั่งก็ถ่ายรูปบัดนี้โอ้พวกนักท่องเที่ยวต่างชาติเราก็ถ่ายรูปให้เมียเราอ่าเด้อโอ้เขาเจ้าพากันถ่ายรูปเดี๋ยวเขาถ่ายรูปแล้วจึงย่างเข้าไปอันนี้ต้นอันนี้ฮู้พี่น้องอันนี้ต้นเปื่อยบ้านข่อยต้นเปื่อยแถวห้วยมีต้นอันนี้เขาเลื่อยเฮ็ดแป้นเฮ็ดเฮือนเฮ็ดไม้เส้นไม้อิหยังบ้านข่อยก็ฮู้อยู่บ่ดีได้ผู้ใดที่บ่เคยมากรุงเทพพี่น้องบ้านเฮานะคันเจ้ามาเห็นเจ้าสิตื่นโลกเขาว่าอีสร้างห้างมีแต่ต้นไม้ว่าสิว่าจังซั่นแหละนี่เนาะบ้านเขาตั้งแนวนี้พี่น้องเอ้ยโอ้โอ้ที่ความเจริญโอ้ความเจริญความพัฒนาบ้านเพิ่นความศิวิไลซ์บ้านเพิ่นอีกสิบสองปีเพิ่นแหละบ้านเฮาก็จักสิได้บ่ส่ำนี้เฮาก็บ่จักดอกแต่ว่าเผลอๆเบิดอายุเฮานี่ก็จักสิเห็นหรือบ่อันนี้ก็อยากทำคลิปถ่ายคลิปให้พี่น้องบ้านเฮาได้เห็นนำพี่น้องเอ้ยอยากพี่น้องบ้านเฮาได้รู้จักนำกันเนาะนี่แหละพี่น้องบ้านเพิ่นนี่แบบเฮ็ดเฮ็ดคักเลยนะคักเลยนะเพิ่นเฮ็ดนี่เฮ็ดคือขนาดเฮ็ดงามได้เฮ็ดเฮ็ดออกมาดีอีกมีแต่นักเที่ยวต่างชาติเนาะย่างลุดๆอยู่มีแต่เงินนะเงินเคลื่อนที่พี่น้องเคลื่อนที่แล้วเพราะว่ามาเมืองไทยก็ต้องเช่าห้องอยู่ต้องเช่าอ่าโรงแรมนอนต้องซื้อข้าวกินต้องซื้อน้ำกินทุกอย่างใส่เงินเงินไปใช้บัดนี้เงินเข้าประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้บ่าวเต้ยพลนะครับอยากให้พี่น้องบ้านเฮาแหละได้เห็นนำกันว่าโอ้บ้านเพิ่นนี่เพิ่นเฮ็ดแนวนี้ได้ต้นไม้แต่ละอย่างนี่เพิ่นเอามาปลูกใส่ห้างใส่หยังไปจังซั้นเฮ็ดแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ้านเฮาแบบบ่มีจังซี่หั้นนะแต่มาเห็นอยู่ทางพี่อะพี่น้องก็เลยอยากถ่ายให้พี่ให้น้องบ้านเฮาได้เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะว่าเห็นแล้วก็โอ้แบบมีเฮือนหลังงามๆจังซี่แบบอยากปลูกต้นหมอกต้นไม้ใส่จังซี่หั้นนะว่าบ้านเฮาบ่ค่อยมีไผเฮ็ดเนาะนะครับสำหรับมื้อนี้พี่น้องเอ้ยนะครับผมแดดร้อนแห้งขนาดพี่น้องนะบ่าวเต้ยพลสิจบคลิปเลยเด้อครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสิ่งสำคัญเบิ่งโฆษณาให้แน่พี่น้องเอ้ยสิได้บ่ได้อ่าพอมีเหือมีแห้งมีกำลังใจทำคลิปถ่ายคลิปเนาะพี่น้องเนาะนะครับสำหรับมื้อนี้สำบายดีพี่น้องสวัสดีครับ